สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะครับที่พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ป่าแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้องว่าสิบ่มาแล้วครับมื้อนี้ฝนก็ ช่วงสิตกแหน่บ่ตกแหน่นะครับเนาะแต่ว่าเมื่อวานมื้อก่อนน่ะฝนมันตกสองมื้อต่อกันครับ ก็เลยอยากมาส่องเบิ่งหาเที่ยหน่อไม้มันขึ้นเนาะไปพี่น้องหาหน่อไม้นำกันครับ มีดมันไม่ค่อยคม สับลึกๆหน่อย อืมจับมาเลย อืม เดี๋ยว หน่องามครับ รอยเราตัดเมื่อกี้ ต้องคลานไปดูฝั่งนี้ วางน้ำก้มต่ำๆ หน่องามครับ พี่น้องครับเกือบแล้วพู้น นอนขดตุลูอยู่ งูสามเหลี่ยมพี่น้อง งูมีพิษอันดับต้นๆ ของประเทศไทยเลย ตัวบักใหญ่หนึ่งพู้น แนมแต่นี้บ่บ่เห็นดอกเนาะ บ่ชัดดอกพู้น แต่บ่กล้าไปใกล้มันพี่น้อง มันเป็นงูมีพิษ สีคล้ายคล้ายกับใบไม้เลย แนมไปทีแรกว่าแม่นกระสอบขาดผู้ใด
ไหน
สี สีดำ เอ๊ย สีดำตัดเหลืองเห็นบ่พู้น ขดอยู่พู้น
โอ้โห
งูสามเหลี่ยมพี่ก่อน
น่ากลัวจัง
งูอันตราย มีพิษลำดับต้นๆ ในประเทศไทยเลยเดะนี่
อืม
อย่าไปใกล้มัน แนมเบิ่งดีดีเด้อ บ่แม่นแนมหาแต่หน่อไม้เด้อ เบิ่งงูนำเด้อ บัดนี้ก็แนมหางูก่อนเด้อครับเด้อ จั่งสิแนมหาหน่อไม้ เห็นงูแล้วก็เป็นตาย้าน
กลัวแล้วทีนี้
เออ มันนอนอยู่หม้องเก่า คนบ่ไปกวนมันบ่เป็นหยังดอกติ
ดีกว่าเออเออเออ
อืม หักออกอีกมันยาวแรง
วาย
อิหยัง หนามเกาะ คือบ่ใส่หมวก นั่นนั่น พอให้ใส่หมวกเป็นหยัง เปลี่ยนอุ่มเลยพี่น้อง บ่กล้ามุดเนาะครับเนาะ มันนอนขดขึงงึงอยู่ มันไวกว่าเราอีก เราคาแต่บูอยู่ มันเลื้อยบักอย่างไว มีดมันไม่คมเนาะ มีดบ่คมตัดเข้าตัดยาก
หน่อช่วยช่วย
มีดมีดมีด
แหนงมันเนี่ย
มีด หนามเด้ เอามีดตัดเอา เออ อืม
มีอีกมี
อืม
สวยงาม สวยๆหน่อยสวยๆ
สวย ยังเหลืออีกอยู่
สวยงาม
สอง สวยๆครับ สองยอด
นี่ก็อืม
มันต้องเข้าฝั่งนู้นเปล่า อืม แหลมมากเลย อยู่ใกล้ๆตาด้วยเมื่อกี้ มัวแต่มองหน่อไม้เกือบฉุบ
ช่วยช่วย
สวย สาม ก้อนนี้กี่ยอดละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายอด
มันยัง
เหลืออีกนะเนี่ย เหลืออีกอยู่ อันหนึ่ง แถม
แถมอีก
อืม อันนี้เป็นแหนง แถม แต่สวยอยู่ เป็นหยังแต่ก็งามครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ กอเดียว
กอเดียวได้หก
เออ หกยอด ฝั่งโน้นยังไม่ไปดูเลย ข้างในมัน ข้างในมีอีกหน่อหนึ่ง
ถ้าเจียม โอเค
ฝั่ง ฝั่งเรามีสองหน่อ อุ้ย เป็นจังไงท้องลงทุนแต่ละ อืม ก่อนมาดู หน่อบักอย่างงาม
ตั้ง ตั้ง
หน่อมองหน่อนี่ครับ โอ้ย บักอย่างงามเลย หน่องามครับ หน่องาม หน่องามครับพี่น้อง
ว้าว สวยงาม
อืม
ลมทุ่ม
มาเริ่มเทิมเลยก่อน
<laughs>
ทำไมมันลงเลิกแต่ตัวนี้อยู่วะ ตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่เลย เสียดาย ต้องขุดเบิ่งก่อนเนาะ หน่อใหญ่แรงครับ หน่อนั้นสิเอาจั่งใดล่ะเนี่ย มันคือในคักแท้ ต้องเสียมบ่นั่น
ไหน
อืม มันไม่มีทางเข้า มันต้องเข้าทางนี้แหละ
อืม
พี่กรณ์ พี่เจอข้างในกี่หน่อ พี่เจอในนี้กี่หน่อ
เห็นเมื่อกี้สอง
แล้วทำไมเห็นหน่อเดียวเอง มีเสียมไหม
นี่นี่
ถึงไหมเสียม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องก็ได้
เป็นยัง
ตรงไหนอีก
อันนั้นไม่ใช่หรอ
ไหน
โอ้ไม่ใช่
ไหนเว้ย ฮกเราๆ ไป
ออกมาเลย
เราจะออกยังไงล่ะทีนี้
กว่าจะได้แต่ละหนอน
อืม มันอยู่ในเสร็จออกมานี่ โอ้ยแต่ก็คุ้มอยู่เบิ่งนี่ก่อน พุ่นน่ะหมดไปว่างหันให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
นี่ สามยอดงามๆครับ ไป เบิ่งก่อนไหม มาบ่ทันพี่น้องขึ้นกอครับ แต่เมื่อวานนี่คนก็มาเดะมันเป็นรอยเขาเจ้ามาตัดใหม่ใหม่แหมครับ แต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็นมั้งเนาะ ว่าซั้นบ่ขึ้นสูงปานนั้นดอก
เดี๋ยวทูเมนตี
ไหน
ตังซา
ยังไม่เห็น
สวยอยู่
นี่
สวยกว่าตรงนี้อีก
นี่เหรอ อืม นี่มีก่อนหน่อยหนึ่ง
โอ้ นี่ไม่นี่
ไหน
นี่ไม่ไม่ตรงนี้
เหรอ
จัดเจนเลย
นี่ตรงนี้ก็ชัดเจน หน่อสวยด้วย
มาตรงนี้ก็มี
ฮะ เนี่ยหน่อสวยนู่นข้างในอีก นี่พี่น้องหน่อหนึ่งแล้วก็พูนปุ่นหน่อหนึ่งแล้วก็นั่นหน่อหนึ่ง
นี่หนาวสอบเยอะกว่านี้เลยผม
<laughs> เห็นแต่เอาสอบใหญ่กว่านี้ไปก่อนว่า
จะเต็มแล้ว
หลายหน่อนะพี่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ย
หนาวสวยๆ อื้อหือสวยมาก สวยงามมากหน่อใหญ่
นี่ครับพี่น้องกะมามื้อนี้เนาะครับเนาะ ได้หลายเติบอยู่ฝนก็ตกห่ำแล้วพี่น้อง ได้หน่องามหน่อบ่งามแหน่ไปก่อน เก็บใส่ตะกร้าเลย ฟ้าวนำฝนครับพี่น้อง ฝนก็ตกห่ำ รถก็จอดอยู่บักไกลหนึ่งนี่ หาบ่ทันเบิดดอกพี่น้องมามื้อนี้ก็ได้ ฝนมันตกห่ำก่อนครับ เหลืออีกอยู่หน่อยหนึ่งก็หาไปเบิดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งบ่แม่นอีกหน่อยหนึ่ง ยังอีกฝั่งหนึ่งครับ หามาฝั่งเดียวหนึ่ง ฝนตกห่ำก่อน ก็มาเล็มขี้เก่าเขาเจ้ามาเมื่อวานนั่นแหละ บัดมื้อนี้มันก็ขึ้นมาใหม่เนาะ ฝนมันตกครับมันแทงหน่อขึ้นไว เอาหน่อสั้นสั้นใส่ก่อนมันจั่งบ่แทง เออ หน่อใหญ่เอาใส่พู้นเลย หน่อยาวยาวใส่กระทะ
หมด
ได้เบิดบ่ล่ะ อืมไฟก็เบิดล่ะ อืมอืมเบิด สองตะกร้าพอดี ได้สองเอ้ยได้ตะกร้าหนึ่งกับถุงหนึ่งครับพี่น้องก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ ผมกับพี่กรก็สิฟ้าวกลับบ้านแล้วพี่น้องฝนตกแล้วเดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ กลับกันเด้อครับพี่น้องฝนตกแรงครับ มันตกมาแรงรอบหนึ่งแล้วรอบนี้กำลังปรอยๆย้านมันมาแรงอีกไหมครับสิฟ้าวพากันกลับก่อนครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ